ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Immortal Kingdom กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับทางตัวเกม Immortal Kingdom ก็ได้ทำการเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในวันที่ 20 กันยายนนะครับปี 2023 นั่นเองสำหรับใครที่ได้เล่น Immortal Kingdom ในช่วงของการ CPT นะครับ และทำการเติมในช่วง CPT แล้ว เพื่อนๆจะสามารถได้รับเพชรตอน Open Beta แบบคืน 200%ซึ่งเป็นเพชรเติมนะครับ ไม่ได้คืนด้วยเพชรผูกเนาะทางโปรเกมในช่วงเริ่มต้นครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ 1 จนถึงเซิร์ฟเวอร์ 6 นะครับ ส่วนตัวแล้วผมลงอยู่เซิร์ฟเวอร์ 6 นะสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นด้วยกันนะครับ ก็สามารถตามเข้ามาได้ และอย่าลืมนะครับกรอกโค้ดที่ผมขึ้นในหน้าจอนะครับหรือว่าจะ Copy ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ เอาโค้ดนี้นะครับไปทำการกรอกเพื่อรับของรางวัลฟรีๆกันไปเลยนะครับซึ่งใน part นี้ครับเพื่อนๆผมจะมาพาเพื่อนนะครับไปดูจิตภูตกันดีกว่านะครับว่าจิตภูตตัวอะไรโกงยังไงแล้วเราจะหาตัวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัด tier list จิตภูตหลังจากที่เราได้ทำการลองสัมผัสหลาย ๆ ตัวละครเนาะว่าตัวไหนมันโกงมัน OP ขนาดไหนกันบ้างแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่เจอปัญหาเล่นเกมนานๆแล้วเครื่องร้อนเล่นมือถือกราฟิกไม่ไหวนะครับสามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรม LDPlayer ตามคลิปนี้เลยเบื่อไหมกับการเล่นเกมผ่านมือถือเล่นไปนานๆโทรศัพท์ร้อนกราฟิกในตัวเกมก็รู้สึกว่ามันแรงเกินไปโทรศัพท์เรารับไม่ไหวใน part นี้ครับผมมีโปรแกรมดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือโปรแกรม LDPlayer เป็นโปรแกรม Emulator จำลองการเล่น Android บนเวอร์ชัน PC ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเกมได้หลากหลายและมากมายตามความต้องการและความสนใจของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะว่า LDPlayer ของเราเนี่ยเรามีวิธีการดาวน์โหลดแล้วมาเล่นกันในรูปแบบไหนกันบ้างสำหรับโปรแกรม LDPlayer นะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ทางด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับทางโปรแกรม LDPlayer นะครับก็มีตัวเวอร์ชันดาวน์โหลดให้ 2 เวอร์ชันนะครับเพื่อนๆจะดาวน์โหลดเป็น LDPlayer 9 หรือว่า LDPlayer 5 ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะไปเลือกเวอร์ชันเองตามความต้องการในการเล่น แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดครับที่กำลังอยากจะเล่นเกม Immortal Kingdom ผมแนะนำว่าให้ทำการดาวน์โหลด LDPlayer 9 แบบ 64 บิตนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับจะมีการติดตั้งโดยเร็วนะครับให้เพื่อนติดตั้งโดยเร็ว หรือเพื่อนๆจะทำการกำหนดแล้วติดตั้งโปรแกรมเองตามความชื่นชอบก็ได้เช่นเดียวกันครับว่าจะย้ายไปโฟลเดอร์ไหนนะครับเมื่อพร้อมแล้วให้ทำการกดติดตั้งไปได้เลย และเมื่อเพื่อนๆทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรมนั่นเองให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด Immortal Kingdom แล้วกดเข้าเกมเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกม Immortal Kingdom โดยที่หมดปัญหามือถือร้อนได้แล้วนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด LDPlayer มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนกดไปที่ฟันเฟืองทางด้านซ้ายล่างนะครับผมแล้วก็ไปที่คุณภาพจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการปรับเป็นสูงมากสูงมากแล้วก็เปิด HDR ครับเพียงเท่านี้ครับตัวเกมของคุณก็จะภาพสวยๆชัดแจ๋วแบบนี้แล้วนะครับบอกเลยหมดปัญหาเครื่องมือถือร้อนหรือว่ากระตุกขณะเล่นนะครับ LDPlayer 9 ช่วยคุณได้โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจิตภูตกันดีกว่านะครับผมจิตภูตคืออะไรครับจิตภูตก็คือผู้ช่วยในการช่วยรบของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ลงการตีบอส PVP หรือว่าอะไรก็ตามครับซึ่งจิตภูตเนี่ยเพื่อนๆสามารถพาจิตภูตไปร่วมกับเราหรือว่าลงสนามได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ตัว ซึ่งจิตภูตจะถูกแบ่งออกเป็นประมาณนี้ครับก็คือ 2 ตัวแรกจะเป็นจิตภูตเริ่มต้นที่จะใช้เวลาปลดไม่นานวันแรกก็สามารถปลดได้ ส่วนจิตภูตตัวที่3ครับจะทำการปลดก็ต่อเมื่อเราเลเวลถึง 230 ซึ่งส่วนใหญ่ครับวันแรกสามารถถึงได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติม และที่สำคัญครับในระบบของจิตภูตครับเวลาคุณอัพนะครับ1-2 ตัวตัวเสริมนะครับก็จะได้รับในส่วนของค่าเลเวลไปเช่นเดียวกัน เวลาคุณเอาตัวเสริมใส่ค่าเลเวลใช่ไหมแล้วก็เอามาวางปุ๊บคุณจะได้รับค่าพลัง ซึ่งค่าพลังครับจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเนาะอยู่ที่ประมาณ770,000ซึ่งเป็นค่าพลังที่เยอะมากๆครับมันจะทำการบวกให้กับตัวละครหลักของเพื่อนๆนะนี่จะเป็นโบนัสแล้วก็มีลำดับ ranking ตรงส่วนนี้ด้วยเหมือนกันครับที่จะเป็นการเพิ่ม damage PVE นะครับโบนัสโจมตีโบนัสป้องกันแล้วก็โบนัส SP นั่นเองหลายๆคนก็สงสัยนะว่าเอ้ยพี่แล้วจิตภูตอะมันมีกี่ตัวแล้วเราจะหาตัวอะไรมาบ้างนะครับก็สามารถเลื่อนไปดูในส่วนของอัลบั้มได้เลยเนาะจะขอยกตัวอย่างในจิตภูตในระดับ SSR ละกันครับที่ผมจะจัด tier list ส่วนระดับ UR มันเป็นตัวละครที่ OP อยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรมากเนาะยกตัวอย่างตัวแรกครับก็จะเป็นตัวนี้นีวานะครับก็เป็นจิตภูตที่ดีมากๆครับในระดับ UR ก็จัดว่าเป็น tier ต้นๆเลยก็ว่าได้ด้วย skill ที่ค่อนข้าง OP และโกงมากๆครับนี่ที่มีเวลา cooldown แล้วก็ตัวคูณที่ค่อนข้าง OP ครับก็จัดอยู่ใน tier S นะครับหรือว่า tier God ไปเลยก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็นนักปูนแห่งแสงสว่างตัวละครตัวนี้เป็นจิตภูตที่เพื่อนๆสามารถร่วมกิจกรรม และมีโอกาสได้รับซึ่งบางกิจกรรมก็อาจจะต้องเสียเงินในการเติมเข้าไปบ้างเล็กน้อยเนาะสำหรับจิตภูตตัวนี้ครับก็จะมี skill ประเภทนักบุญนะครับที่จะเป็นน้ำแข็งโจมตีศัตรูครับทำ damage อยู่ที่ 2,500% นะครับก็เป็นตัวระดับ God ทั้งคู่เช่นเดียวกัน อันนี้จะทำอยู่ที่ 3,500 รองลงมาก็จะเป็นนักบุญแห่งแสงนะครับ อันนี้จะเป็นในระดับ UR ผมยกให้เป็น tier God เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดในระดับ tier S A แล้วก็ B กันหน่อยละกันนะครับ ตัวที่ผมยกให้ในระดับ SR นะครับ เป็นตัวที่มีได้จะดีมากๆครับยกตัวอย่างตัวแรกเลยนะครับนั่นคือตัวนี้คืออัศวินเกาะเหล็กอัศวินเกาะเหล็กครับอาจจะมองเห็นว่าเป็นตัวประเภทป้องกันแต่นะครับตัวละครนี้เป็นตัวที่สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างดีมากๆครับและความถึกของเขาเนี่ยสามารถยืนรับ damage ให้กับตัวหลักของเราได้พอสมควรเพราะด้วย skill หลักของเขานะครับจะเป็นการโจมตีโดยการพุ่งโลหะขนาดยักษ์นะครับออกมาข้างหน้าครับสร้าง damage อยู่ที่ 1,860% นะครับให้กับศัตรูอันนี้คือเลเวลเริ่มต้น สามารถอัพสูงสุดจะอยู่ที่เลเวล 16 นั่นเองนะครับในการโจมตีและจะมีการฉีกขาดนะครับคือการสูญเสีย SP การโจมตี 65% ต่อเวทีสำหรับ 5 วินาทีแล้วก็ cooldown 15 วินาทีนะครับก็จะเป็นการระเบิดเลือดในการโจมตีได้เองก็จัดว่าเป็นตัวที่สามารถยืนรับในช่วงต้นดีมากๆครับถ้าเมื่อสามารถหามาร่วมทีมได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับทีมประเภทตีใกล้นะครับหรือว่าตีไกลที่ไม่ใช่สายแทงนั่นเอง ตัวต่อมาครับผมตัวที่อยากจะแนะนำครับก็ยกให้เป็นตัววิญญาณกระบี่เลือดมังกร ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเติมซื้อได้นะครับในหน้าต่างอันแรกนะครับซื้อ0 บาทนะครับนั่นคือมังกรจิตนักสู้นะสามารถซื้อได้ในราคา 980 ใครสามารถซื้อได้ก็แนะนำว่าซื้อมาเลย เพราะว่าในการสุ่ม rate การออกมันค่อนข้างยากนะ แต่อย่างน้อยครับเวลาเราซื้อมาเราก็สามารถการันตีตัวเขามาเลย ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับความสามารถนะครับนั่นคือการโจมตีศัตรูนะครับอยู่ที่ 2,304% นะครับกับศัตรูที่เป็นวงกว้างเนาะ damage ต่อผู้เล่นก็ดีมากๆครับเพราะว่าสามารถนำไปใช้ในรูปแบบของการ PVP ได้เช่นเดียวกัน ก็การทำ damage ครับทุกๆ 30% ของปริมาณเลือดศัตรูที่โดน skill ครับจะเพิ่มผล damage สูงสุดอยู่ที่ 50%และเพิ่มค่าโจมตีสูงสุดโดยอิงจากปริมาณเลือดที่ต่ำสุด 10%นั่นเองนะฮะก็จัดว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆครับจะโดดเด่นไปทางด้านของการ PVP แต่ถามว่า PVE พอได้ไหมก็สามารถนำมาเล่นได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเด่น PVP เป็นหลักเนาะตัวละครตัวต่อมาครับไม่พูดถึงไม่ได้เลย แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างล็อกให้ผู้เล่นซะส่วนใหญ่นะครับนั่นคือนกทองสามขานั่นเอง ซึ่งนกทองสามขาครับเป็นตัวละครประเภทสาย AOE หรือว่าเป็น PVE ซะมากกว่านะครับไว้เคลียร์มอนเคลียร์อะไร พอด้วย skill ของนกทองสามขาครับที่จะเป็นการสร้าง damage อยู่ที่ 1,860% ให้กับศัตรูในพื้นที่ขนาดใหญ่ครับแล้วก็หาก SP ของศัตรูสูงกว่า 70% นะครับศัตรูจะติดมึนงงต่อเนื่อง 2 วินาทีถ้า SP ของศัตรูต่ำกว่า 30%ครับศัตรูจะเปราะบาง 10%ต่อเนื่อง 5 วินาทีก็คือทำให้เหมือนเกราะแตกนั่นเอง และสามารถโจมตีได้รุนแรงมากๆครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่การันตีให้ช่วงเริ่มต้น แต่สามารถปั้นเล่นได้สำหรับสายฟรีนะครับ หรือว่าใครมีงบประมาณที่จำกัดครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นอีกตัวที่ the best มากๆนะครับสำหรับนกทองสามขานั่นเอง ตัวละครตัวต่อมาครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ประเภทโจมตีครับก็คือมาโยมาโยด้วยคุณสมบัติของ skill ที่ผมบอกว่าสามารถลดป้องกันของศัตรูได้อยู่ที่ 20%นะครับต่อให้การทำ damage ของเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นครับแต่อย่างน้อยครับการที่เราสามารถลดป้องกันศัตรูหรือแม้กระทั่งบอสนะครับก็จะทำให้การโจมตีหรือว่าทำ damage ของเราเนี่ยกับบอสตัวนั้นเนี่ยได้รุนแรงมากขึ้นเพราะว่าเขาได้ทำการลดป้องกันของศัตรูไปแล้ว 20%นั่นเอง ตัวละครตัวต่อมาครับผมนั่นคือราชามารอัคคีเป็นตัวละครประเภทโจมตีเช่นเดียวกันครับและด้วย skill ที่ค่อนข้าง OP คือ skill เขาจะสามารถลดความเร็วนะครับหรือว่าลด speed ของศัตรู 40%เป็นระยะเวลา 5 นาทีและทำการ cooldown 15 วินาที นอกจากการโจมตีเป็นวงกว้างแล้วก็ spin ไปโจมตีของศัตรูแล้วนะครับคุณสามารถลด speed 40%ให้ใส่กับศัตรูได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับซึ่งใน speed เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันรวมใน speed ของความเร็วโจมตีด้วยไหมหรือว่าลดแค่ความเร็วเคลื่อนที่นะครับแต่ในส่วนที่มันบอกว่าเป็นความเร็วอาจจะรวมในส่วนของความเร็วโจมตีด้วยจะทำให้โจมตีช้าลงเพราะว่าตัวนี้ช่วยลดไปตั้ง 40 วิเลยเนี่ยต่อมาครับก็จะเป็นประเภทของ TRB นะครับ TRB กับ TRA ก็จะเป็นตัวนี้ครับนั่นคือยักษ์เกล็ดน้ำแข็งยักษ์เกล็ดน้ำแข็งครับเป็นประเภทป้องกันและ skill ส่วนใหญ่เขาจะเด่นทางด้านป้องกันนะครับต่อเนื่องก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจิตภูตตัวอะไรที่ควรหาในช่วงต้นเกม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ใน part นี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ